สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นการรีวิว deck Fairy นะครับ โดยที่โจทย์ก็คือน้องลูกค้าอยากจะให้จัด deck ในงบ สองพัน บาทนะครับ ซึ่งใน Precon เนี่ยจะใช้ตัวนี้เป็นตัวหลักนะครับ แต่ว่าในสถิติแล้วเนี่ยตัวนี้จะเป็น Commander ที่ดีกว่า แล้วก็เป็นที่นิยมกว่า แล้วก็เก่งกว่าด้วยนะครับ เพราะว่าตัวนี้จะเป็นการเน้นเน้นการ buff พลัง creature แล้วก็จะได้จั่วเมื่อ creature เราตายนะฮะ ดังนั้นเนี่ยมันทำให้ creature ในบนบอร์ดเราเนี่ยเสียไปเรื่อยๆ ถ้าเกิดว่าในงบ สองพัน บาทไม่มีตัวสร้างโทเค็นก็จะทำให้เราบอร์ดว่างแล้วก็เสียเปรียบได้ ผมก็เลยแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่า ตัวนี้ก็จะทำให้เราจะได้เปรียบจากการจั่วนะครับ หลักๆคือจะจัด deck ที่เน้นการร่าย instant ใน turn ของคู่ต่อสู้ และจะทำให้เราได้จั่วทุกๆใบเลยนะครับ ในในทุกๆ spell ที่เราเล่นใน turn คู่คู่ต่อสู้นะครับ ดังนั้นเนี่ยหลักๆก็จะประกอบไปด้วย creature ที่ที่ราคาไม่แพง แต่ว่าความสามารถโดยพื้นฐานของ Deck Fairy เนี่ยก็จะเน้นก่อกวนแล้วก็ Flying นะครับ ส่วนใหญ่จะสามารถตีได้แบบที่ศัตรูป้องกันไม่ได้ เราก็ใช้ Flying เนี่ยทั้งตอดทั้งลบพลัง ทั้งก่อกวนศัตรูไปเรื่อย ทั้ง tap ทั้งสร้างโทเค็นอะไรต่อมีอะไรนะฮะ ซึ่งก็เป็นตัวที่เก่งโดยตัวมันเองอยู่แล้ว แม้ว่าพลังโดยพื้นฐานเนี่ยจะค่อนข้างเล็ก แต่ว่าเราใช้การ Flying แล้วก็การป้องกันด้วยวิธีต่างๆนะครับ รวมทั้งการจั่วเติมมือตลอดเวลา ในงบ สองพัน เนี่ย ถือว่าเป็น deck ที่เล่นได้สนุกพอสมควรนะครับ แล้วก็น้องก็ค่อนข้างโชคดีที่ผมยังพอจะมีการ์ด Fairy ดีๆ เหลืออยู่หลายใบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าอยากจะอัปเกรดมากกว่านี้ก็ต้องไปหา Fairy อื่นๆ เพิ่มขึ้นไปอีก แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบที่มาจากชุด Foundation อันนี้เพอเอิญได้มาเมื่อคืนก็เลยแถมฟรีไปเลยนะครับ เข้ากับ deck Fairy มากๆเลย ส่วน Instant ที่ใช้นะครับ ก็จะมีเคาน์เตอร์บ้าง การ์ดจั่วบ้าง การ์ดยกคู่ต่อสู้บ้างนะครับ ก็จะใช้ Instant ที่ถือว่าความสามารถโดยรวมแบบ all round แล้วก็ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะฮะ มีเคาน์เตอร์ มีจั่ว มีจั่ว มีเคาน์เตอร์ สร้างโทเค็น ก่อกวนคู่ต่อสู้ ให้ฝั่งเราเป็นฝ่ายได้เปรียบ แล้วก็เอา Fairy ตัวเล็กๆของเราเนี่ยโจมตีอีกฝ่ายอย่างต่อเนื่องนะครับ Sorcery Instant Enchantment ก็จะเป็น Enchantment ที่ทำให้ศัตรูเนี่ยลดความความสามารถทั้งหมดนะครับ เอาไปแปะกับ Commander ของศัตรูก็ได้ ใบนี้ก็แปะที่ Fairy ของเราทำให้เราได้จั่วตลอดนะครับ Artifact ก็จะเป็น Artifact ที่เพิ่มความเร็ว เพิ่ม mana ให้การเล่นลื่นไหลต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ land land พื้นฐานของฟ้าดำนะครับ อันนี้ Commander Tower ใบนี้สวยมากนะครับ ไม่ไม่แพงเท่าไหร่ ในร้านเหลือประมาณแค่สองใบเองนะครับผม บางใบที่ผมมีฟอยล์นะครับ ในงบประมาณก็จัดฟอยล์ให้ด้วยนะครับ ราคาไม่ได้โดดอะไร อันนี้เป็นรุ่นเก่าเลยสวยดี แล้วก็เนื่องจากมีตัวที่ผลิตโทเค็นที่เป็น fairy นะครับ ก็เลยแถมไปให้สองใบ เผื่อใบหนึ่งเพิ่งลงมานะครับ ใบหนึ่งสามารถโจมตีได้แล้ว จะได้แยกกันได้ แล้วก็ Treasure นะครับ ก็เป็น Artifact พื้นฐานของแทบทุกๆ deck นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ รีวิวสั้นๆ ง่ายๆ ใน deck Fairy เป็น deck ที่มี Precon นะครับ แต่ว่ากล่อง Precon ตอนนี้หายากมาก เพราะว่าเป็นที่นิยม เพราะว่ามีธีมที่สนุกแล้วก็สวยนะครับ ค่อนข้างหายากราคาอาจจะพุ่งไปเกิน พันห้าร้อย นะครับทำให้มีการ์ดหลาย ๆ ใบที่ราคามันไม่แพงอ่ะ แต่ว่าเราต้องมาซื้อนะครับ สู้จัด deck เองนะครับ อาจจะได้ของดีกว่าในงบประมาณที่เท่ากันสำหรับเพื่อนๆ ท่านใดสนใจให้ผมจัด deck ให้ก็ติดต่อมาได้เลยนะครับ ไม่คิดค่าจัดคิดแต่ค่าการ์ด ตอนนี้ก็เริ่มมีลูกค้าทักเข้ามาเรื่อยๆนะครับ ก็ยังพอทำไหวอยู่นะครับ ยังไม่ต้องรอคิวนาน ใบไหนที่ผมมีก็จะเอามาจากในร้าน ใบไหนที่ผมไม่มีก็จะไปหาร้านเพื่อนๆอ่ะมามาเติมให้นะครับ โอเค มีอะไรเพิ่มเติมสอบถามมาได้นะครับ ทักทายมาทางเพจ แล้วก็อย่าลืมเข้ามาใน Line นะครับ กดติดตามเพจ Facebook แล้วก็ YouTube ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ